คณะสีส้มนฤนาถจักรินทร์นำโดยประธานสี นายวรรณวุฒิเรืองรัก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 507 รองประธานนายสุวิจักรเพชรศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 502 เลขานุการและผู้ถือป้ายสี นางสาวตุ้งตะวันสุวรรณโชตินักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 507
รอยรากศิลปสารเสกเอกลักษณ์ รวมหลายหลักวัฒนธรรม จำรัส สี โภคภัณฑ์ธัญญาน ราชธานี น้ำดินดีอุดมพนัสเวียงวัดงาม ดอกเสรีที่สันติ ที่เต็มทุ่ง หอมจรุงกลิ่นคำรำสยาม คอยหันสา ดารารื่นหมื่นยาม ทั่ว เขตทางของสวรรค์ สุวรรณภูมิ
ขึ้นส่งพระคชาเอราวัณทหารแต่หัวกระจันวันไฟ ขยายยกโยธา ของดีของใครใครก็ห่วงอย่ามาลวงหลอกล่อขโมยไป ของรักเขาห่วงยิ่งกว่าดวงใจแล้วจากไหนมาแย่งทำไมกันยื้อยุดฉุดกระชากลากเอาคืนคงไม่ยอมกล้ำกลืนฝืนให้มันมือแข่งขาตาต่อตาฟันต่อฟันมาอย่างนั้นลองสักตั้งก็พร้อมลุย จะเป็นทอง ลางทอง พระ สวัสดีครับยินดีต้อนรับมาที่เมืองไทย
ไทยลุกได้ ก้าว เข้าไทย โยนยาไปปกป้องทุกคนเอง วัฒนธรรมกำหนดไว้ไม่เปลี่ยนแปลง อย่าดัดแปลงสยามสมบัติเก่า สามสิบนาทีขอบคุณค่ะ